ดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แม่น้ำน่านนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานเอกาทศรสเนาะ วันนี้เรามาดูระดับน้ำกันอีกแล้วครับ วันนี้ระดับน้ำแม่น้ำน่านนี่ค่อนข้างสูงนะ สวนชมน่านตอนนี้ ด้านล่างหายไปแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ระดับน้ำประมาณนี้เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนสะพานพระเอกานะครับ ตอนนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านอื่นกันต่อครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ระดับน้ำ สูงขึ้นมาถึงด้านล่างเลยนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นตรงที่ด้าน หน้าของเฉลิมขวัญสตรีนะครับ นี่ ระดับน้ำในแม่น้ำน่าน ท่วมตรงทางเดินทางเดินด้านล่างแล้วนะครับ ตอนนี้ ขึ้นมาถึงบันไดแล้ว บรรยากาศรอบๆของน้ำครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเฉลิมขวัญสตรีแล้วนะครับ แล้วก็ทางลงตรงนี้เป็น ทางลงของหน้าเฉลิมขวัญแหละ สำหรับระดับน้ำก็อย่างที่เห็นนะครับ ค่อนข้างสูง นี่มาอัปเดตระดับน้ำแม่น้ำกัน บันไดก็เหลืออยู่ไม่กี่ขั้นจะขึ้นถึงข้างบนแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ